สวัสดีครับ ในเรื่องกิจการลูกเสือโลก นะในตามหลักสูตรของ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นะที่เราจะคุยในวันนี้นะก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับคนที่เป็นลูกเสือที่จะต้องเรียนรู้นะกัน ให้เข้าใจถึงความเป็นมาของกิจการลูกเสือนะครับ ผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือโลกคือท่านลอร์ดเบเดลโพเอล หรือโรเบิร์ตสตีเฟนสันสไมเบเดลโพเอลนะครับเรารู้จักกันในชื่อของ BP เป็นผู้ให้กำเนิดกิจการลูกเสือโลกนะ ท่านเกิดวันที่ 22 กุมภาพันธ์คริสตศักราช 1875 นะเป็น อบุตรของศาสตราจารย์ H.G. เบเดลโพเอลของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดแล้วก็มารดาเฮนรี่เอ็กซ์ตาเกรซสไมค์ นะเป็นธิดาของพลเรือเอกวิลเลียมเฮนรี่สไมค์มีพี่น้องอยู่ 10 คนนะ BP เป็นคนที่ 8นะบิดาถึงแก่กรรม เมื่ออายุ 64 ปี ตอนนั้น BP อายุ 3 ขวบนะอยู่กับมารดา นะ ในชีวิต ทางด้านการศึกษาของ BP เนี่ยเข้าโรงเรียน ประถมที่โรงเรียนโรสฮิลเป็นโรงเรียนประจำเข้าโรงเรียนนี้ได้เพราะความสามารถในการร้องเพลงนะร้องเพลงดีมากนะที่โบสถ์ ชีวิตในวัยเยาว์ของ BP เนี่ยเป็นคนที่ เรียนรู้การใช้มีดใช้ขวาน การ ดูดาวนะ การวัดแสงแดด นะ จากผู้ที่เป็นตานะครับชอบร้องเพลงสนุกสนาน ชอบธรรมชาติวิชาเชิงพรานอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะเข้าเรียนโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประถมโรงเรียนแรกนะครับจากนั้นเข้าไปศึกษาที่โรงเรียนมัธยมเริ่มโตขึ้น นะครับ Public School เนี่ยที่เทิร์นบริดจ์นะเทิร์นบริดจ์ เป็นคนที่ชอบ ได้เรียนรู้ว่าตนเองเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ นะเป็นผู้นำแล้วก็ชอบวาดภาพสเก็ตภาพต่างๆอันนี้ BP ก็จะปรากฏเห็นชัดนะครับ ในช่วงนี้ พอช่วงมัธยมปลาย เข้า high school ที่ชาร์เตอร์เฮาส์ เป็นโรงเรียนที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ BP ก็มีความเป็นผู้นำโดดเด่นมากขึ้นนะใช้ความสามารถในการโต้วาที โรงเรียนหลังโรงเรียน BP ก็จะ ไป แอบเข้าไปในป่าหลังโรงเรียนนะหลังโรงเรียนก็เข้าไปซุ่มตัวเลียนเสียงนกเสียงกา นะฮะจับกระต่ายแล้วก็ประกอบอาหาร โดยที่ไม่ให้เกิดไฟนะ BP ได้เรียนรู้จากตรงนี้นะครับ BP สอบเข้ามหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะไม่ได้แต่เข้าโรงเรียนทหารนี้ได้นะฮะจากผู้สอบ718คนสอบได้ที่2เหล่าทหารราบแล้วก็เหล่าทหารม้าเป็นที่5ของเหล่าทหารม้า ผู้ที่มีความสามารถในการสอบ นะ 1-6 เนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นไม่ต้องเข้ารับการฝึกนะอย่างทหารอันนี้ก็เป็นส่วนดีนะส่วนดีส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับกิจการลูกเสือในโรงเรียนเซนเฮิร์ตเนี่ย ก็ถูกส่งไปประจำที่ประเทศอินเดีย ในที่ประเทศอินเดียตอนนั้นอายุ19ปี นะ19ปี BP ก็เป็นผู้นำที่ดี นะใช้ระบบหมู่ตั้งแต่อยู่ที่อินเดียแล้ว นะครับ BP ใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียเนี่ยเป็นเวลาถึง 8-9 ปีนะครับที่กองพันทหารม้า ที่13เนี่ยนะครับจนอายุ27ปีได้ยศเป็นร้อยเอกนะครับ จากนั้นแล้ว BP ถูกส่งไปประจำที่แอฟริกาใต้นะครับ ไป ทำอะไรที่แอฟริกาใต้นะไปปราบชนเผ่าซูรู ได้ บางสิ่งบางอย่างจากชนเผ่าซูรูซึ่งหัวหน้าเผ่านั้นเก่งกาจมาก นะครับได้เพลงอีกอนมายา นะจากเรียนรู้จากตรงนี้ และนอกจากนั้นแล้ว BP ก็ยังได้ สายบีดนะได้บีดห้อยคอนะตรงนี้ นะจากชนเผ่าซูรู BP ก็ถูกส่งไป แอฟริกานี้ก็ไปเป็นเสนาธิการนะผู้ว่าการที่เกาะมอนตา อันนี้ได้รับยศ เป็นพันตรีแล้วนะเป็นผู้ช่วยทูตทหาร นะครับเป็นนายทหารสืบราชการ เรียนรู้ในเรื่องของการสะกดรอย ในครั้งที่3นี้ BP ไป ที่เผ่าอาชันติ นะเป็นเผ่าที่สำคัญ นะ BP ไป เอาไปรับคำสั่งที่จะไปก่อสร้างทางนะตอนนั้นคิงเปมเป้ละเมิดสัญญา นะสัญญาว่าโดยการค้าทาสนะจะไม่รบกวนพ่อค้าอังกฤษแต่ปรากฏว่าทำผิดสัญญา BP ก็ได้รับคำสั่งให้ไปคุมงานก่อสร้าง BP ได้เรียนรู้ในเรื่องของการก่อสร้างงานบุกเบิกนะจากที่นี่ มีหลายสิ่งที่ได้จากเผ่าอาชันตินะครับ มีอยู่หลายประการนะไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ในด้านของการบุกเบิกนะการใช้เงื่อนใช้เชือก นะ เนื่องจากว่าอากาศร้อน BP สวมหมวกอยู่ตลอดเวลา BP จึงได้ รับชื่อฉายาว่าคันตะไคร่แปลว่าผู้สวมหมวกปีก นะในช่วงนั้นในตอนนั้นนะครับการใช้ไม้พองในการที่จะวัด ต่างๆ BP ก็เอามาใช้ในกิจการลูกเสือตลอดจนการจับมือซ้าย นะแสดงถึงความเป็นมิตร นะคติพจน์จงเตรียมพร้อมเพราะเป็นเป้นี่กระตือรือร้นคล่องแคล่วว่องไวเตรียมพร้อม BP ประทับใจ นะจึงนำตรงนี้มาใช้แล้วก็ BP เอาชนะด้วยการเป็นมิตรนะกับเป็นเป้ตรงนั้นเองนะครับนี่ฉายาคันตะไคร่ ทีนี้การจับมือซ้ายเนี่ย BP ในวันสุดท้ายที่เป็นเป้ นะ ที่จะครองราชย์เนี่ย ยุติสงคราม อำลาชีวิตกษัตริย์ ก็ได้ไปเยี่ยมนะ BP ยื่นมือขวาไปแต่เปมเป้นี่ปฏิเสธที่จะสัมผัสมือขวาโดยให้เหตุผลว่า นะมือขวาเป็นมือ ที่ไม่สะอาด ไม่เป็นมือที่สกปรกฆ่าคน นะขอใช้มือซ้ายในการจับมือ แล้วก็อีกประการหนึ่งมือซ้ายก็เป็นมือที่ใกล้หัวใจแสดงถึงความจริงใจ นะ BP ก็ใช้ตรงนี้มาเป็น อุปกรณ์ นะเป็นเครื่องสัญลักษณ์ของลูกเสือว่าลูกเสือจะใช้การจับมือซ้าย นะมาโดยตลอด ในครั้งที่4นะ ที่แอฟริกา BP ก็ไปที่ ปราบ ชนเผ่าอิมพิซานะพวกมาติบิรี พวก นี้จะ มีได้รับประสบการณ์ในเรื่องของการสอดแนม นะ BP ได้เรียนรู้การปฏิบัติงานในตอนกลางคืน นะจะนอนตอนกลางวันแล้วปฏิบัติงานตอนกลางคืนตอนนี้ BP ได้เรียนรู้ที่จะใช้เด็กในการ ช่วยในการทำการรบแล้วนะครับ BP ปฏิบัติงานตอนกลางคืนจนได้รับฉายาว่าอิมพิซซ่าแปลว่าหมาป่า นะ ผู้ไม่เคย นอนหลับนะครับจะตื่นอยู่ตลอดเวลาตอนนั้นหลังจากนั้น ปี 1897 BP เขียนหนังสือเล่มแรกของ BP คือ Aid to Scouting นะครับ เป็นหนังสือเล่มแรกที่ BP ได้เขียนขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือครั้งที่ 5 ปี1คริสตศักราช 1899 BP ถูกส่งไปที่มาฟอีคิงนะไปดูแลรักษา มาฟอีคิงจากทหารพวกบัว นะ11 ตุลาคม 1899 นะพวกบัวประกาศสงครามนะครับ BP มี กองกำลังอยู่ประมาณ 1,000 คน ซึ่งพวกบัวมีกำลังอยู่ 9,000 นะแต่ BP ก็สามารถป้องกันเมืองมาฟอีคิงได้ถึง 217 วัน เป็นวีรบุรุษของมาฟอีคิงนะตอนนั้นรัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ก็ไปศึกษาอยู่ที่นั่นพอดี นะ ในชัยชนะ 217 วันกลับมาก็กลายเป็นฮีโร่ นะ ในช่วงสงครามตรงนี้ นะ BP ก็ได้เรียนรู้กับเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากูดเยีย นะก็มาแต่งชุด คล้ายๆกับลูกเสือสีกากี BP สอนในการปฐมพยาบาลสอนในการหาข่าวก็ประทับใจเด็กคนนี้ ก็เป็นจุดกำเนิดส่วนหนึ่งที่มาใช้ในกิจการลูกเสือ สงครามยุติลงได้รับยศเป็นพลตรีพระราชทานฐานันดรเป็นลอร์ดเบเดลโพเอล นะ แล้วก็ได้รับมอบหมายให้ ได้ฝึกอบรมกรมตำรวจที่แอฟริกา ปีพ.ศ. 2450 BP ก็เกษียณอายุราชการนะครับจุดนี้เป็นจุดกำเนิดของลูกเสือ ในช่วงนั้น BP เห็นว่าเด็กหนุ่มๆมีความก้าวร้าวเกเรชอบเขียนระบายสีตามกำแพงสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายหลอดไฟขว้างทิ้งปาทิ้งเกะกะ BP ใช้ทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎีของการทดแทน นะมาใช้ในกิจการ ลูกเสือ BP ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเอาเด็กต่างๆเหล่านี้มาเข้ารับการฝึกอบรม ทดแทนในสิ่งที่บางสิ่งบางอย่างพฤติกรรมของเขาน่าจะเปลี่ยนไป BP เริ่มทำการทดลองนะ ตรงนี้ที่เกาะบาวซี นะขอทำหนังสือขออนุญาตผู้ปกครองนำเด็กไปอยู่ค่ายที่เกาะบาวซีแบ่งเด็กออกเป็นหมู่หมู่มีหัวหน้าหมู่คอยดูแลนะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆทำการสอนการปฐมพยาบาลในแต่ละวันก็มีหนึ่งหมู่ที่จะต้องออกเดินทางลาดตระเวนนะรอบเกาะนะครับ นะ ไป อันนี้ใช้เวลาตั้งแต่วันที่31กรกฎาคมไปจนถึงวันที่9สิงหาคมนะครับ ประสบความสำเร็จนะ BP ประสบความสำเร็จ ตรงนี้ พอสมควรเลยนะจากการที่นำเด็กมาแบ่งเป็นบุตรหมู่ให้หัวหน้าหมู่เรียนรู้ นะในการที่จะสอนเพื่อนนะปรากฏว่าเด็ก ในวันสุดท้ายเนี่ยก็เชิญผู้ปกครองเข้ามานะเด็กชื่นชอบกิจกรรมการแจ้งที่ BP สอนมาก นะการปฐมพยาบาลเงื่อนเชือก เด็กชอบมากเลยตอบสนองความต้องการของเด็กได้ นะ เด็กปฏิบัติจริง แล้วก็ใช้ระบบหมู่จุดนี้เป็นจุดเด่นว่า BP เอาจุดนี้มาใช้ในการที่จะพัฒนาเด็กให้กลายเป็นคนดีได้ นะอันนี้เด็ก20คนอันนี้เป็น โขดหินที่ได้ บันทึกเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นพ.ศ. 2451 BP ก็เขียนหนังสือ Scouting for Boys เป็นหลักสูตรสำคัญในการฝึกอบรมลูกเสือมาจนถึงทุกวันนี้ นะทฤษฎีของการทดแทนของ BP โด่งดังไปทั่วโลก นะปีพ.ศ. 2451 นะตั้งกองลูกเสืออังกฤษเป็นประเทศ เป็นครั้งแรกเลยเป็นครั้งแรก นะหลังจากนั้น ก็มีการชุมนุมลูกเสือ เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 1907 นะBP ก็ได้รับตำแหน่งเป็นประมุข นะที่คริสตัลพาเลซประมุขของกิจการลูกเสือ ก็ปีพ.ศ. 2452 มีงานชุมนุมลูกเสืออังกฤษครั้งแรกนะที่กรุงลอนดอนคริสตัลพาเลซตรงนี้ นะ BP ได้รับ บรรดาศักดิ์เป็นเซอร์โรเบิร์ตเบเดลโพเอลนะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการจัดตั้ง นะลูกเสือหญิงโดยมีเอ็กซ์นิสน้องสาวเป็น ผู้รับผิดชอบนะเป็นหัวหน้า การขยายตัวของกิจการลูกเสือนะประเทศ ชิลีพ.ศ. 2451 นะถ้าเป็นประเทศแรกที่รับเอากิจการลูกเสือไปใช้ และหลังจากนั้นสหรัฐอเมริกา 2453 รับเอากิจการลูกเสือไปใช้ถือว่าเป็นประเทศที่ 2 ปีพ.ศ. 2454 นะล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งกอง กิจการลูกเสือขึ้นมาถือว่าเป็นประเทศที่3นะประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่ 3 ในการ ทำกิจการลูกเสือจากนั้นแล้วปีพ.ศ. 2455 BP เดินทางรอบโลก นะได้ไปพบกับมิสโอลาฟแล้วก็ได้ตกลง แต่งงานกับมิสโอลาฟนะตอนนั้นอายุ 55 ปีส่วนมิสโอลาฟก็อายุ 23 ปี เดอบัวมัคคาแรนปีพ.ศ. 2412 นะฮะ เพื่อนของ BP นะฮะได้ซื้อ กรีนเวย์พาร์คบริจาคให้ วันที่ 8 กันยายน 1919 มีการอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือครั้งแรกนะครับ เอาปีพ.ศ. 2464 นะเรามี Greenwell Reunion นะอันนี้ก็คืองานชุมนุมผู้บังคับบัญชาลูกเสือวูดแบท เขาจะจัดทุกปี นะในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนะประเทศไทยก็มีการจัดทุกปีเหมือนกันนะครับ เอาละอันนี้การฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ 1919 นะครับผู้ได้รับการฝึกอบรมก็จะได้ผ้าเครื่องหมายวูดแบท แล้วก็ได้สายบีด2ท่อนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่ BP ได้วาดเอาไว้ต้องการให้กิจการลูกเสือนั้นแพร่ขยายไปทั่วโลกเนี่ยเพื่อ ดูแลให้ เด็กๆนั้นประสบความสำเร็จนะครับ BP ถึงแก่กรรม 8 มกราคม ปีพ.ศ. 2484 ที่ประเทศเคนยานะฮะ อันนี้เป็นเครื่องหมายลูกเสือ นะฮะ เส้นเชือกแต่ละจุดตรงนี้ก็คือพี่น้องลูกเสือสีม่วงเป็นสีของผู้นำ มีดอกเฟอร์รี นะฮะ มีกีบดอกเฟอร์รี3ดอกเป็นคำปฏิญาณ แล้วก็ มีดาว นะ5แฉกอยู่2ข้างทั้ง2ข้างก็เป็นกฎ10ข้อมีเครื่องหมาย แหลมๆอยู่ตรงกลางตรงนี้คือเข็มทิศนะบอกว่าลูกเสือต้องมีทิศทาง วงกลมอยู่ตรงกลางตรงนี้ซึ่งความเสมอภาคและ มีเงื่อนพิรอดอันเป็นเครื่องหมายถึงความสามัคคีของพี่น้องลูกเสืออันนี้ก็ลูกเสือแต่ละประเทศอาจจะมีเครื่องหมายลูกเสือโลกแตกต่างกันนะครับทีนี้เรามาดูองค์กรลูกเสือโลก ในองค์กรลูกเสือโลกมีส่วนที่สำคัญก็คือสมัชชาลูกเสือโลก เป็นที่ประชุมของตัวแทนของลูกเสือโลก นะ แต่ละประเทศจะส่งตัวแทนไป6คนและผู้ติดตามประมาณ 30-40 คนไป แล้วก็จะมีการเลือกคณะกรรมการดูแลบริหารลูกเสือโลก นะฮะ แล้วก็มีสำนักงานนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญสมัชชาลูกเสือโลกคือที่ประชุมของแต่ละประเทศก็จะมีเริ่มการประชุมตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1920 นะครับเป็นต้นมา ประชุมทุก2ปีแต่ปีตั้งแต่ ครั้งที่1ถึงครั้งที่32พอครั้งที่33ที่ประเทศไทยก็เริ่มมีการประชุมทุก3ปีอันนี้มีประชุมที่ประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีประชุมทุก3ปี คณะกรรมการ ลูกเสือโลกก็มีหน้าที่โดยย่อคือส่งเสริมกิจกรรม นะตั้งเลขารองเลขาสำนักงานลูกเสือ ควบคุมการปฏิบัติงานจัดหาเงินทุนและก็พิจารณามอบเครื่องหมายสดุดีบอนวูฟดูสำนักงานลูกเสือโลก นะจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ40คนมีอยู่6สาขาอินเตอร์อเมริกันเอเชียแปซิฟิกอาหรับยุโรปแอฟริกาแล้วก็ยูเรเซียประเทศไทยอยู่ในเอเชียแปซิฟิก นะฮะเอเชียแปซิฟิก ตรงนี้เองนะครับ อันนี้เป็นเขตที่แบ่งเป็นเขตกันสำนักงานลูกเสือโลกก็มีหน้าที่ดำเนินการตามสำนัก มติของสมัชชาลูกเสือและคณะกรรมการบริหารกิจกรรมโดยทั่วไป ในงานชุมนุมลูกเสือโลกก็ จะมีการประชุมทุก4ปีอันนี้เป็นภาพที่นีล อาร์มสตรองซึ่งเป็นลูกเสือได้นำธงลูกเสือขึ้นไปที่ดวงจันทร์ด้วย นะสำหรับประเทศไทยที่สำคัญก็คือล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ทรงได้รับเครื่องหมายบอนวูฟนะสารฉบับสุดท้ายที่ท่าน BP ได้ฝากเอาไว้ พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ มองสิ่งต่างๆในแง่ดี มีความสุขอันเกิดขึ้นจากการให้และทิ้งสิ่งดีๆไว้ในโลกนี้ วิชากิจการลูกเสือ สวัสดีครับ